กลางแล้วมุชุมดีโนสอยู่กับผม แล้วก็รายการสายหม้อทอดระเบิด กลับมาแล้วนะครับ come back back โอเคของเหลือในตู้เย็นนะครับ ร้อนร้อน
เย็น
ตะเกียบที่เธอ อันนี้ มันจะไหม
เย็น
สองอันนี้
ร้อน อร่อย
อือหือ
เรามาทดสอบกัน
โอเค ขนุน ส้วมโรมัน
2 hours later.
รสชาติล่ะจะเป็นเหมือนกับ
ระเบิด
หรือเปล่า กรอบ ผลสรุปนะครับ
มาตาย
ชิมก่อนนะครับจะเป็นยังไง ทุเรียนผัด โคตรจริงๆสุดๆไข่ต้ม โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ